ไปหาเธอ คิดถึงที่รัก วันนี้พี่ก็ไปไม่กลับ เอาลาไปลับเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยลอยจะยอม ไม่ ตั้งหลักทางดี ได้ไปไม่ย้อนมา ขอบคุณครับ ไปขึ้นไปหลายๆ ครับ ภาษา เริ่มจะไม่สองสาม ให้หัวใจเจ้าสองทาง ความรักไม่หวานคอยคนไป รักอายลงใจน้อง ไปไม้ของคนใหม่ คนไว้ให้หัวใจเจ้าสองทาง สัญญาไม่มาเจ้าอย่าไปบอก พี่ รับฟังบอกในเจ้า เก็บน้ำตาเดี๋ยวร้องให้ดังจะเอา เอาความช้ำไปเผา เอาใจสองเอา ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้า สาวงามเทวี ยามที่ก็ไหลกลับ รักเดินเขาดับ ไม่หวนกลับหวนมา ก็เป็นดังว่าแต่ว่า คอยซับน้ำตาผู้สาว สุขที่มาทุกมาใส่ ความรักไม่ใส่ ขอให้เป็นเส้นทาง เอาแค่ที่เราได้ เป็นได้ที่ได้มา อย่าร้องไห้ ขอบคุณครับ คิดฮอดหน้าฮ้านครับ ลำชีอย่าฮ้องไห้ งานก่อนลำใหม่ล่าสุดครับ งานก่อนลำเก่าๆ ของแฟนคลับที่พี่น้องฮักแพงและให้แฮงใจกันมาเสมอครับ ยกแรกก็สองก่อนครับเนาะ เป็นยังไงครับ อากาศก็ร้อนๆ ปานใดครับ แต่เทิงเวทีนี่มีไฟผมก็เลยอุ่นจักหน่อย เป็นหนาวผมก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกคือเก่านะ